ครับสวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จวันนี้เราอยู่ที่ สนามตะกร้อทีมสุวรรณภูมินะครับวันนี้นี่เบอร์9หมายเลข9นะครับ เตรียมตัวลงแข่งตอนนี้เป็นกรรมการไปก่อนนะครับ นี่ครับมาแล้วตั้งรับไปหนึ่งโอ้ยไม่ออกยังอยู่ครับหัวเสาโอ้ยเลยไป
8 8
8 8มาช้าไปหนึ่งครับ8ไปแล้ว
เก่งกับ บ้านมะขามจากบ้านมัน
โอ้ฝั่งนี้เสื้อดำทั้งคู่หมดเลย เหมือนนัดกันมาเลยครับ
9 8
9 8
แม่ระวังหมุกสวนนะ บุหอดไหม
โอ้ โอ้ เสียงขู่ไว้ก่อน เสียงขู่มาก่อน โอ้ย เกือบชนกันครับ ออก หก ตั้งรับ ตั้งหัวเสาอ๋อไปแล้วครับ เรียบร้อยลงครับ มาแล้วครับ ออก ระวังรอลูกครับลูกออกนอกสนาม เดี๋ยวมาชมการซ้อมตะกร้อไปก่อนครับนี่ นี่ครับทีมก่อนจะลงสนามก็ต้อง warm up ร่างกายก่อนครับให้แข็งให้อบอุ่นก่อนนะครับ อ่ะมาต่อครับ0-0 0-1แล้วอ่ะป๊อก กลับมา ล้น ออก
ประกาศปล่อยรถขึ้นให้บริการผู้โดยสารนะครับแถวที่8 9นะครับแถวที่8กับที่9ขึ้นให้บริการผู้โดยสารในเวลานี้ครับ
สวัสดีครับ โอ้วันนี้ใส่เสื้อสีสวยวันนั้นใส่เสื้อสีแดง หมายเลข7ครับนี่มาแล้วครับหมายเลข7เดี๋ยวเตรียมตัวการเสิร์ฟดูเสิร์ฟอาจารย์สวยๆครับ มาดูทีมนี้ต่อไปครับนี่ครับ มาสักครู่ สวยงามอ้าว โอ้ยไม่ถึงออก อ้าว ไม่ข้ามครับ โอ้พลิกเน็ตครับ โอ้โหพลิกเน็ตเลยครับลูกนี้สวย ลูกนี้พลิกเน็ตครับสวยมากเลย เป็นลูกที่รับยากที่สุดคือพลิกเน็ตนี่แหละครับ
ยินแล้วเงี้ยทำไมเงี้ยทำไม หวานหวาน เรียบร้อย
<laughs> ล้นไปนิดหนึ่งครับ
กติกาไม่ได้บอกแค่สองบอก เพราะว่านักกีฬาหลาย
เยี่ยมสีดำ
ว่ายืนถึงสาม
มาแล้วมาดูทีมนี้ตั้งรับนี่โอ้ยเอาหกไปนะแล้วแรงมัน โอ้ยยังอยู่ลุกเร็วเร็วลุก <laughs> โอ้โห เอา มาแล้วโอ้ โอ้สนุก จบไปเรียบร้อยครับทีมนี้ชนะไปแล้วเนี่ย โอเคกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสนุกสนานครับทีมนี้เล่นกันแบบสนุก ฝีมือฝีไม้ลายมือใกล้เคียงกันนี่ โอเคครับต่อมาเจอทีมสุวรรณภูมิครับ หมายเลข9หมายเลข7อยู่นี่ฝั่งเดียวกันเลยครับ อ้าว แบ่งกันเล่นครับสนามเดียว นักกีฬามีเป็นจำนวนมากครับนี่ครับ แบ่งกันคนละเกมละเกมครับ นี่อาจารย์กำลังซ้อมอยู่นี่ครับ เดี๋ยวมาดูลูกเสิร์ฟสวยๆอาจารย์อีกวันนี้ครับ วันนี้อาจารย์ใส่เสื้อสวยด้วยหมายเลข7เลย นี่ครับ warm up ก่อนแล้วอาจารย์ warm ไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะเสิร์ฟลูกสวยๆให้ดูกัน มา หมายเลข7เอาแล้วมาแล้ว ตั้งรับไปบล็อกครับโอ้ยังอยู่ครับ เอาแล้วครับ warm ทีนี้เอาจริงครับนับแต้ม นี่ครับมาดูอาจารย์เจอเสิร์ฟครับ ไปแล้วครับนี่สวยรับได้ ส่งมาหน้าเน็ตเสิร์ฟมาตั้งรับ ไปหัวเสา โคก เรียบร้อยนี่ มาดูลูกสวยสวยอาจารย์ครับหมายเลข7ครับทีมสุวรรณภูมิตะกร้อสุวรรณภูมิ ไปแล้วครับนี่ กลับมาบล็อก ข้ามตั้งรับ โขกไปที่หัวเสาบล็อก กำลังจะได้ มาแล้ว พลิกเน็ตโอ้โหไม่พลิกเน็ต กระเดินกลับไปกลับมาส่งกลับมาตั้งรับไปที่หัวเสา โอ้ยไม่ข้าม มาดูอาจารย์ระหว่างรอครับ ลูกออกสนามไป
อย่ามายุ่งได้ไหมเขากำลังเครียด
มาเสิร์ฟมาแล้วตั้งรับ ไปหัวเสา บล็อกโอ้ สวยครับ เกือบนิ่มๆแล้วโอ้ยโอ้ยังอยู่โอ้ย รับไม่ทัน <laughs> รับไม่ทันครับ แล้วหมายเลข10กัปตันลงมาแล้วครับนี่ กัปตันมาแล้วหมายเลข10ทีมสุวรรณภูมิตะกร้อมาแล้วนี่มานี่เรามาเจอกับกัปตันแล้วสวัสดีครับกัปตัน
ผมเตรียมไอ้กล้องไอ้ที่จับกล้องให้ป๋าแล้ว
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยววันต่อไปเราจะได้ชมภาพสวยๆหมายเลข10ลงมาแล้ววันนี้เดี๋ยวจะได้โชว์ลูกเสิร์ฟสวยๆกันวันนี้นี่ครับ นักกีฬาวันนี้ใส่เสื้อสวยกันทุกท่านเลยครับวันนี้นี่
สวยครับผมสวย
โอ้สวยๆสุดยอดเลยขอบคุณผู้ใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับนี่ ได้เสื้อสวยๆกันใส่ อากาศเย็นๆสบายครับนี่อ้าวมาดูกันต่อไปครับ ลูกมาแล้วครับ แต่ก็ทีมสุวรรณภูมิวอร์มอัพร่างกายกันแล้วครับ เปิดกลับมาตั้งรับไปหัวเสาเอโอ้ยออก ยังอยู่โอ้ ได้แต้มเฉยแล้ว โอ้ได้แต้มเฉยแล้วนี่ ฟุกมากแล้วนี่เอามาไปต่อครับฝีมือ เอาลงโอ้ยไปได้รับ โอ้ย ออกเรียบร้อยครับ ระหว่างรอลูกครับนี่มาดูอาจารย์เสิร์ฟกัปตันยกไป อาจารย์รับ มาชมกันต่อไปครับมาอีกแล้ว ลูกมาแล้ว อุ้ยบล็อกลงเรียบร้อยโอ้สวยงามสวยงาม โอ้ลงลงครับลงลงได้แต้ม โอ้โห ท้ายคอร์ดเลยครับ โอ้ยโหไม่เต็มเท้าครับ โอ้ยออกครับโอ้ เสียสองลูกต่อเนื่องแล้วครับ โอ้ เรามาดู
เมื่อสามเดียงไหม
โอ้ยโอ้ยไม่ทัน เรียกพลังนะโอเค รวมพลังใหม่
คุณโยนอย่างนี้เนาะมันโยนเข้าหาเลย โอ้เขาเตะกันอย่างนี้เหรอ โอ้อยู่เฉยเลย
โอ้เรียบร้อย โอ้ย โอ้ลูกไปไกลนะครับ เอา มวยแทนครับนี่มาโอ้ โอ้ยไม่ข้าม <laughs> เดี๋ยวต่อ
พ่อบ่ไปหยัง จะไปล้มบ่ ลบ บ่มีหยังครับบ่มีหยังครับ หวานหวานแล้วเบิ่งลูก
ยังอยู่ครับโอ้
เบิ่งลูกนี่เอา เดี๋ยวไป
โอ้แก้มาจนได้ครับ
เบิ่งลูกนี่
โอ้โหยังอยู่นานแล้ว
เอากินเอง
เออ
เอาเป็นไง เจอขึ้นแทงแท้วะ ว้าวตัวว่ากลางขึ้นแทงแท้วะ
เอ้ยมาแล้วโอ้ยไม่ทัน
เป็นถึงที่ยังว่าดังกอง
ไขเข่าดิไขเข่านี่ผู้ใดเขามาเลยปล่อย
เอามา โอ้โหคู่นี้เฮฮาครับสนุกแต่ละลูกสุดยอดเลยฝีมือ ออก
บ่ตั้งใจเอาบ่ด้วยก็บ่เอา
ขึ้นน้ำไปหลายแต่ขึ้นไปอะไรว่าคักเนี่ย สองกินสองใจนะ
ไม่ นั่นแล้วดิเบิ่งลูกเบิ่งลูก
โอ้โห
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วงอยู่กันได้
<laughs> 3-1อ่ะไปเสิร์ฟ ตั้งมาหัวเสาโคกโอ้ยลงพอดีเลย
เล่าลีนเลี่ยลงลูก มาแล้ว
ตั้งรับมาแล้วเอา โอ้ย3 เท่าแล้วครับ
พ่อเขาบ่ เอาเผือก
โอ้ยโอ้ยไม่ได้ครับออกไปแล้วครับ
มาลงแบบ มาไม่วิ่ง มาลงไหม มาลงนี่
เรียบร้อยครับชนะไปเรียบร้อย โอเคครับผม ต่อไป
เอามอบ
นี่ครับ โอเคครับนี่นักกีฬา ทานน้ำกันนี่ครับเรียบร้อย หมายเลขเสื้อสวยครับ กดไลค์กดอุ้ยน้ำหก <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่สุดเอื้อม โอ้โหสุดเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยโอ้โหนักกีฬาวางไว้อ่ะ
เขาจ้าพอดี
เขา โอ้ยทีบโอ้ยยังอยู่ กลับมา ยังอยู่ อีกทีหนึ่ง โอ้ยไปไม่รอด
ยังไม่ได้เลย
โอ้
คนบางคนยังไม่ได้เลยท่าน สองอันสองตัวเดียวไม่ได้
ทีลงกับรอบกับบอยหน่อย
ตั้งให้ผมดิตั้งให้ผม
แม่ เดี๋ยวนะไหลกันไม่ดี ปักมาละ
เจ็บไหล
เดี๋ยวซัก
เจ็บไหลมาก
ดูหนึ่งน้อยเสิร์ฟครับ โอ้ เรียบร้อยครับชนะไปอย่างเรียบร้อยขอบคุณมากครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม โอเคครับสวัสดีครับ